วันนี้ที่เราไปขายไก่แล้วก็ทีนี้เมื่อวานฝนตกเราก็เลยเอาผ้าปิดหน้าร้านเอาไว้แล้วก็ลุงหนวดกำลังตั้งเตาจะทอดไก่แล้วจู่ๆก็
แป๊บนึงฮะช่วยเปลี่ยนคำว่าลุงหนวดเป็นที่รักด้วย
ใช่ใช่ไม่ให้เรียกแล้วที่ตำรวจอะ
<laughs> วันนี้ขอวันหนึ่งด้วย
ปรับเลย
ไม่ได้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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
แล้วทีนี้จินก็
แล้ว
<laughs> กำลังแบบว่า
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
แต่ใครตั้งเตาใครตั้งเตาแล้ว
ใครตั้งเตาใครตั้งเตา
ที่รักที่รัก
ก็คือบอกวิญญาณว่าต่อไปจินจะเรียก สามีว่าที่รักแต่ว่าทีนี้ยังไม่ชิน
ลองแบบ
ค่ะโอเคค่ะจะเรียกค่ะ ก็กำลัง จินกำลังแบบเอาผ้าไปปิดไม่ให้แดดมันร้อนแล้วทีนี้ เขาก็ยืนเขาก็ตั้งเตาใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงดังแบบเสียงดังแบบเหมือนอะไรแบบตกแตกลั่นบริเวณนั้นเลยแล้วก็ได้ยินป้าที่อยู่ฝั่งนู้นอ่ะเขาก็โวยวายกันตะโกนแบบตกใจกันอย่างเงี้ยค่ะจินก็เลยมองไปอีกทีนึงเอาปรากฏว่าพัดลมที่อยู่บนหัวค่ะมันแบบมันแตกกระจายเป็นแบบชิ้นชิ้นเต็มไปหมดเลย
ที่ขายไก่ของเราอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วอยู่บนหัวที่รัก <laughs> แล้วเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ว่ามันไม่โดนเขาเลยแม้แต่นิดเดียวแต่มันกระเด็นไปโดนป้าฝั่งนู้นทั้งที่เราปิดทั้งที่เรามีผ้าปิดหน้าร้านเอาไว้แล้วแต่ก็ยังบินไป โดนป้าเขาฝั่งนู้นได้ <laughs> จินก็งงมากเลยว่าโอ้ขนาดว่าที่รักก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็ยังไม่โดนเขาแต่ป้าอยู่ฝั่งนู้นน่ะใบพัดแบบเท่าฝ่ามือเนี้ยบินไปหาเขา ก็แบบขอบคุณพระเจ้ามากที่แบบปกป้องเราแล้วก็ปกป้องเพื่อนบ้านไม่อย่างนั้นเราคงได้พาเขาไปโรงพยาบาลด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจินขออีกเรื่องนึงเรื่อง
คือเรื่องแรกคือสรุปว่าที่รักปลอดภัย
ใช่ <laughs> เป็นเรื่องของที่บ้านนะคะเป็นเรื่องของที่บ้านที่รู้สึกว่ามันจะเป็นแรงกดดันที่เฉพาะงานของเราสองคนซึ่ง ก่อนหน้านี้คือเรื่องของพ่อจินก่อนจินอธิษฐานเผื่อพ่อมานานมากเพราะว่างานแต่งเนี้ยจินคือจุดประสงค์หลักที่สุดในชีวิตคือให้พ่อได้มารู้จักกับพระเจ้าเสร็จแล้วมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นกับพ่อคือทำให้ลืมไปเลยว่างานแต่งจินคือไม่อยู่ในหัวสมองทุกคนเลยคือทุกคนแบบมีเรื่องที่แบบแย่งที่ดินกันจะฆ่ากันให้ตายตรงนั้นก็คืออาทิตย์แรกที่เราตกลงว่าจะมีงานแต่งก็คืออาทิตย์นั้นอ่ะมันเต็มไปด้วยเรื่องที่เขาแย่งที่ดินกันเขามีปัญหาแล้วก็จินก็อดข้าวอธิษฐานจินก็ขอพระเจ้าเสร็จแล้วก็วันอาทิตย์จินก็บอกว่าวันอาทิตย์นี้จินจะคุยกับพ่อนะให้พระวิญญาณนำด้วยแล้วก็พอคุยกับพ่อพ่อก็บอกว่าพ่อไม่มาเพราะว่าพ่อมีวัวเยอะแล้วพ่อไม่มีเวลาด้วยอย่างเงี้ยจินก็ร้องไห้ <laughs> จินก็ร้องไห้เรายกมือบอกว่าพระเจ้าพระเจ้าลูกอดข้าวอธิษฐานลูกอธิษฐานกับพระองค์นานมากเลยนะทำไมพระองค์ไม่ตอบลูกทำไมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็สักพักหนึ่งน้องสาวก็เลยโทรไปหาพ่อแล้วพ่อก็บอกว่าพ่อมาแล้วพ่อก็บอกว่าจินอะไม่รู้พูดอะไรไม่รู้โทรไปก็มีแต่ร้องไห้ร้องไห้พูดจาไม่รู้เรื่องพ่อก็เลยไม่มาอย่างเงี้ย ก็เลยขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์แบบว่า ทดลองว่าจินรักพ่อจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของพอจบเรื่องของพ่อจินก็เป็นเรื่องของพ่อลุงหนวดอีกทั้ง พ่อที่รัก
ที่รักค่ะพ่อที่รัก
คือจริงๆอ่ะพ่อแม่ของที่รักเขาแบบว่าตั้งใจจะมาอยู่แล้วโอเคเขามา 100% แต่ว่าจู่ๆหลังจากที่เคลียร์เรื่องพ่อจีนเสร็จปุ๊บไปฝั่งพ่อเขาแบบจู่ๆเขาก็เถียงกันทะเลาะกันแล้วพ่อแม่เขาก็บอกไม่มาแล้วก็เลยแบบทำให้รู้สึกว่าโหมันแบบต้องอีกแล้วเหรอหดข้าวอธิษฐานอีกแล้วเหรอพระเจ้าอะไรเงี้ย แต่ว่า 2-3 วันวันนี้ก็คือทุกอย่างก็โอเคเรียบร้อยค่ะเพราะว่าบอกกับพระเจ้าว่ายกให้พระองค์งานนี้ไม่ใช่งานของลูกแต่เป็นงานของพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ช้าๆช้าๆ ช้าครับช้าๆมองหน้าไว้มองหน้าไว้ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับคู่สมรสใหม่คู่ล่าสุดของโลกนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพร คู่สมรสคู่นี้ในการดำเนินชีวิตครอบครัวแนวนี้เป็นต้นไป อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนท่านมีเกียรติทุกคนครับขอโอกาสยืนขึ้นนะครับและตบมือต้อนรับครอบครัวใหม่นะครับนางชินดาและนายกิตติคุณพระคุณวิสุทธิ์ครับ เชิญบ่าวสาวนะครับลงจากเวทีไปพบแขกผู้มีเกียรติได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับที่พี่น้องฟังคำแบ่งปันหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าตรัสกับพี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้ารักพี่น้องเราไม่ได้มาจากลิงพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาพระเจ้าอยากเรียกเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์พระองค์ส่งพระเยซูมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปของเราเราไม่ต้องไปชดใช้โทษกรรมพระองค์ยกโทษบาปและพระองค์สัญญาจะประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เราและชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ พี่น้องครับมาเป็นลูกของพระเจ้าสิครับเราจะได้ไปสวรรค์ด้วยกันท่านเชื่อในใจว่าพระเยซูตายไถ่บาปให้แก่ท่านพระองค์เป็นพระเจ้าของท่านท่านกลับใจจากความบาปและท่านก็ประกาศด้วยปากขอพระเยซูเข้ามาในชีวิตอธิษฐานว่าตามผมพูดกับพระเจ้านะครับ ว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจจากความบาป ติดตามพระองค์ ดำเนินชีวิตกับพระองค์ ลูกขอต้อนรับพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก และพระผู้ช่วยให้รอด ของลูก เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ขอพระเยซูเป็นจอมเจ้านาย ลูกจะรับใช้พระองค์ติดตามพระองค์ ขอพระองค์ประทานพร ประทาน กำลัง ประทานสติปัญญาประทานพระคุณ การรักษาโรคชัยชนะ ให้แก่ลูก ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมไปหาคริสตจักรที่ดีๆอยู่เป็นสมาชิกรับใช้พระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเติบโตไปในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องถ้าพี่น้องป่วยขอให้หายโรคถ้าพี่น้องมีหนี้สินขอให้หนี้สินหมดไป ถ้าพี่น้องไม่มีงานทำขอให้งานไหลเข้ามา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและครอบครัวอวยพรสุขภาพอวยพรการเดินทางขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูคริสต์เอเมน พระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับ ขอ พระเจ้าเทความรักลงมาในชีวิตของพี่น้องมากๆและพระคุณยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคำสอน แล้วก็ในงานประชุมฟื้นฟูนะครับพระเจ้าอวยพรครับ